ขาดแล้วมั้ง ช่อนหรือไร ช่อนหรือไร ชะโดแว้นอีกแล้ว โอ้ อะไรของมันนักหนาวะ <laughs> มีแต่ชะโดแว้นครับไม่โดนชะโดใหญ่เลย โอ้ เข้าเต็มเงี้ยงเลยมันชอบสีส้มๆเนาะ เนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะปล่อยมันไป เต็มเงี้ยงเลย โอเคครับผมกัดอยู่หลายรอบมากเลยโดนตรงนี้โดนฝั่งนี้เห็นเป้าไหมลูกปล่อยไป สองตัวแล้ว โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับเจ้ากระปอมเอครับผม <laughs> ไก่โคตรดีเลยสีส้มๆเนี่ยลองหาซื้อมาใช้ดูครับ ทำไมมองข้างในกล้องสีชมพูอันนี้มันเป็นสีส้มๆแดงๆครับโอเคครับผมสุดยอดมากครับ